ชาวราศีกันทุกท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่าน ได้เปิดรับแต่สิ่งดีๆโชคลาภนั้นก็จะมีมาเข้าหาท่าน ในช่วงของเดือนเมษายนปลายเดือนนี้ ติดต่อกับเดือนพฤษภาคมท่านจะมีโชคมีลาภ โดยที่ดวงดาวจะมีทำการโยกย้ายกันอยู่หลายดวงภายในช่วงนี้ และในช่วงนี้ก็มีดาวพระศุกร์นั้น ได้โคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีน ซึ่งช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีกันนั้นจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความรักหรือสิ่งของใหม่ๆบางท่านนั้น ก็จะได้มีการดำรงชีวิตที่ดีงาม จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ บางท่านก็ได้ทดลองใหม่ หรือว่าทำงานใหม่ๆ ภายในช่วงสงกรานต์นี้อีกเช่นเดียวกัน คือในช่วงสงกรานต์นี้ดาวพระอาทิตย์นั้นก็ จะเข้ามาอยู่ในราศีเมษ ในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกต่างหากบางท่านนั้นก็ จะมีตำแหน่งการงานที่ดีและโดดเด่นมาก ขึ้นไปอีกในช่วงนี้ดาวที่เหลือนั้นก็ยังจะโคจรอยู่อีกหลายดวงในช่วงนี้ ชาวราศีกันจะมีโชคและดวงชะตาราศีภายในเดือนเมษายนปลายปลายเดือน ซึ่งติดต่อกับเดือนพฤษภาคมนั้น ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดี ในช่วงของวันที่ สามสิบ นี้ก็จะเป็นดวงที่ดีอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น ภายในวันที่สามสิบจะมีดาว พระศุกร์นั้นจะโคจรออกจากราศีเมษในช่วงนี้ก็ จะทำให้ชาวราศีกันนั้น ในด้านของการเงินก็จะมีการโดดเด่นเรียกว่าดวงการเงินนั้นช่วงนี้ ไม่มีใครมาเทียบเทียมได้ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่พุ่งแรง มาตลอดในช่วงนี้ ในช่วงนี้ ชาวราศีกันนั้นจะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่าน มีความรักกันอยู่ภายในช่วงนี้ท่านอาจจะมีบุตรหรือว่ามีธิดาเกิดขึ้นมากับท่านอีกก็ได้เพราะฉะนั้นในดวงของท่านในช่วงนี้ถือว่ามีโชคมีลาภอย่างสูง ในช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็จะโคจรพบกับดาวพระพุธ เป็นดาวคู่ซึ่งเป็นดาวเขาเรียกกันว่าลาภะหรือว่าอยู่ในเรือนราภะ ของคุณด้วยจะทำให้ชาวราศีกันนั้นจะมีโอกาสที่เรียกว่า จะพูดจาอะไรก็จะมีคนนับหน้าถือตาไม่ว่าท่านจะไปไกล่เกลี่ยหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือความเข้าใจผิดกันในช่วงนั้น ในด้านหนี้สินเงินทองที่ค้างค้างคาใจกันมานานในช่วงนั้น หรือในด้านของความรัก ท่านที่เคยตกลงปลงใจกันไม่ได้ แต่มาช่วงนี้ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายลงไปได้ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวกัน แต่พอถึงช่วงของสงกรานต์ไปแล้ว ชาวราศีกันนั้น ทุกท่านอาจจะได้พบเจอ ที่เรียกว่า ของที่ อาทิเช่นบางท่านนั้นอยากจะพบเจอกับงานใหม่ๆแต่ก็ขอให้ชาวราศีกันนั้นไปเจองานใหม่ๆก็อย่าได้ท้อ ถ้าหากว่าท่านยิ่งทำหรือว่ายิ่งต่อสู้กับงานใหม่ๆ ก็จะถือว่า ชาวราศีกันนั้นจะมีการที่เรียกว่าโดดเด่นหรือว่ามีชื่อเสียงก็ขอให้ท่านอย่าท้อให้ท่านสู้เดินหน้าต่อไป ชัยชนะก็จะมาตกอยู่กับชาวราศีกันในช่วงนี้ ในช่วงนี้เรามาดูในด้านของการงานช่วงการงานของท่านนั้นก็ถือว่าช่วงนี้ไปอยู่เรื่อยๆจะมีงานเดินต่อหรือว่ามีงานสานต่อไปเรื่อยๆมีทั้ง งานหนักและก็งานเบา งานบางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะเป็นงานที่เร่งรีบหรือเป็นงานที่เราต้องทำให้เสร็จไวๆ แต่ งานที่ท่านทำนั้นบางท่านก็มีลูกน้องเข้ามาสนับสนุนหรือว่ามาช่วยเหลือ นำพาให้งานของท่านนั้น ลุล่วงไปได้ด้วยดีชาวราศีกันนั้นในช่วงนี้ต้องใช้ความอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงตัวเหมือนเดิม ต่อมาเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างชาวราศีกันในช่วงนี้ท่านจะมีเงินมากมายท่านจะมีรายจ่ายหรือว่ามีการใช้สอย แต่ท่านก็มีใช้จ่ายอยู่ไม่ขาดมือชาวราศีกันนั้น จะมีเงินใช้คล่องตัวมากในช่วงนี้รายรับของท่านนั้นก็มีมากกว่ารายจ่ายเพราะว่ารายรับนั้นจะมีเข้าหาท่านหลายช่องทาง ท่านมีรายจ่ายอยู่บ้างบางท่านก็ จ่ายโน่นจ่ายนี่ก็เปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวก็ถือว่าการจ่ายนั้นไม่มีการกระทบอะไรทั้งนั้นแต่บางท่านก็ถือว่า ชาวราศีกันนั้นยังมีโอกาสได้เงินมาจากหลายช่องทางจึงทำให้การเงินนั้น หรือว่าการเงินของท่านนั้นไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น บางครั้งก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือถ้าหากว่าท่านขอหยิบขอยืมก็จะได้ดังใจที่ท่านคิดจะมีบางคนเข้ามาหาท่าน มาเอาเงินเอาทองมาให้ท่านอีกต่างหากบางท่านก็ มีโชคมีลาภ ท่านอาจจะได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ท่านก็จะมีในช่วงนี้ภายในช่วงนี้ชาวราศีกัน ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคดูก็ได้ หรือท่านจะลองซื้อลอตเตอรี่สักใบสองใบก็ลองดูได้ท่านอาจจะได้รับโชคก้อนโต จะเป็นโชคที่ดีจะลองดูก็ได้เพราะว่าในช่วงนี้ดวงของท่าน ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เรามาดูในด้านของความรักกันบ้างชาวราศีกันในช่วงนี้ ช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดท่านก็จะเจอเนื้อคู่เนื้อคู่สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่นั้นท่านอาจจะพบรักที่ท่าน ต้องการ จะเป็นรักแท้ ท่านอาจจะได้แต่งงานกันก็เป็นไปได้ในอนาคตต่อไป แต่สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ ในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นท่านอาจ จะต้องระวัง คนรักของท่านอาจจะมีคนบางคนเข้ามาพูดจาทำให้ความรักของท่านนั้นต้องมีการระหองระแหง หรือว่ามีการพูดจายุยงส่งเสริมให้เราเข้าใจผิดกันก็อาจจะเป็นไปได้ เขาผู้นั้นอาจจะเป็นคนที่เรียกว่ามือที่สาม ก็อาจจะทำให้เรานั้นต้องระหองระแหงเราต้องระวังไว้ บางคู่ก็ถึงกับต้องเลิกลากันก็มีเพราะฉะนั้นก็ขออย่าให้ท่านหูเบา ให้ท่านทำใจหนักๆเข้าไว้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะ ลงตัวกันได้ดีต่อไปเรามาดูในด้านของสุขภาพ พรานามัยกันบ้างว่าเป็นอย่างไรชาวราศีกัน ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านยังมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงแต่ท่านจะเจอหรือว่าจะออกเดินทางไปทางทิศไหนภายในช่วงของวันสงกรานต์ ก็ขอให้ท่านตรวจดูยานพาหนะให้ดีเสียก่อน ถ้าท่านจะออกเดินทางไกลก็ขอให้ท่านนั้นพักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่ท่านจะออกเดินทางไป ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้อย่าประมาทเป็นอันขาด ถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทท่านก็จะปลอดภัยก็ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านนั้นเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย ทั้งขาไปและก็ขากลับ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าท่านฟังเห็นว่ามีความดีอยู่บ้าง ก็ให้ท่านช่วยกดติดตามไว้ ถ้าหากว่าเรามีคลิปใหม่ๆอีกเราก็จะได้มาพบกันอีกเหมือนเดิมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันสงกรานต์นี้ทุกท่านสวัสดีครับ